เรื่องราวของคนคนนี้เป็นเรื่องราวที่น่าจะเอามาถ่ายทอดนำเสนอให้กับคนไทยได้รู้จัก และเราก็พยายามที่จะเรียนรู้ จากตัวท่านให้ได้ โดยการไปเปิดพงศาวดาร และสิ่งที่เราไปเจอแล้วเรารู้สึกตกใจมากคือ ในพงศาวดารบันทึกเรื่องของท่านไว้เพียงแค่2บรรทัด
ตอนแรกนี่ผมบอกว่าความเป็นไปได้เนี่ยไม่น่ามีเลยเพราะว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยมีอยู่แค่2บรรทัดเท่านั้นเอง
ชีวิตคนหนึ่งคนที่ต้องยอมเสียสละชีวิตร่วมกับพรรคพวกพี่น้องอีก400ชีวิตเนี่ย มันคงไม่ใช่เรื่องที่ใครทำง่ายๆ
มันได้ความรู้สึกนั้นว่า การตัดสินใจของคนในสมัยนั้นเนี่ยมันสำหรับผมมันน่าอิจฉาเหมือนกันคือ ทำโดยไม่ได้คิดถึงตัวเอง
ในปัจจุบันก็คงจะรักชาติเหมือนกันแต่ว่า ก็อยากจะให้ดูตัวอย่างว่ามันมีบรรพบุรุษของเราอีกหลากหลายสมัยในหลายๆกลุ่มเนี่ย ที่สามารถที่จะสละชีวิตเพื่อแผ่นดินนี้ได้
คนที่เสียสละชีวิตขนาดนั้นไม่น่าสงสารหรอก ยังไงท่านก็กล้าหาญ คนน่าสงสารคือพวกเรามากกว่าที่ไม่เคยรู้จักท่านเลย
มึงจงจำไว้ว่า สิ่งที่พวกเราต้องเสียสละ มีแต่ชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่น้ำตา กูขอเตือนใจมึงไว้นะว่า เรากำลังทำเพื่อลูกหลานเพื่อบ้านเมือง เรากำลังทำเพื่อทุกคนที่อยู่บนแผ่นดินนี้